ครับ ผมชื่อพ่อใหญ่สงวนสิทธิดาบ้านห้วยค้อตำบลห้วยย่าง อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยย่าง3สมัย มาปีนี้ครับเปลี่ยนอาชีพมาทำนา ทำข้าวเหนียว ข้าว3เดือน ข้าวเหนียวข้าวดอคนกับ เอิ้นข้าวดอกับแม่นครับ ปีนี้เห็นว่าปุ๋ยแพงราคาแพง ก็เลยบ่ใส่ปุ๋ย มันสิลงทุนหลายเลยหันมาใส่ นวัตกรรมอาหารเสริม พืชสูตรเข้มข้นของเครดิตซีรีวันนะครับ หลังจากผมพ่นไป2ครั้งครับก่อนพ่นนั่นครับมันจะมีใบตายแดงอยู่ เนี่ยครับเป็นแดงเป็น อยู่ตาม ต้นเขา ผมก็มาพ่น2 สัปดาห์พ่นเทื่อหนึ่งพ่นไป2 ครั้งเขาก็เปลี่ยนจากใบแดงครับเปลี่ยนขึ้นมาเขียวงามเขียวธรรมชาติ ออกเดี๋ยวนี้กำลังออกห่วงครับอันนี้ห่วงยาวห่วงใหญ่ห่วงยาว ครับคาดว่าผลผลิตก็จะได้ ดีเต็มที่ ครับ ดีอีหลีครับใส่อาหารเสริมตัวนี้ ใส่ ซ่อนน้อยๆตอนแรกผมกับบ่ท่านในเสือหรอกครับต่อน้ำ20 ลิตรบ่คาดว่าซ่อนน้อยๆใส่หน่อยๆซ้ำนี่สามารถที่อันได้ผลสามารถที่มีฤทธิ์ออกฤทธิ์ แล้วก็ตามด้วย อาหารเสริมที่น้ำอีก1 ซีซีดูดมีสลิงดูดมา1 ซีซีครับ เราลงไปในถังฉีดถังพ่น น้ำ20 ลิตรพ่นตอนเช้าครับพ่นตอนเช้า ตอนเช้าตอนพืชเท่ากำลังต้องการอาหารตอนเช้า พ่นก็ได้ผลดีหลีครับ เห็นผลทันตาผมทำหน้าปีนี้กาวาที่บ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับเพราะว่ามันแพง สอบละ 1,600 1,700 คาดว่าจะขึ้นไปถึง 2,000 เหมือนกับต้นทุนมันสิหลายโพดก็เลย สิหันมาเฮ็ดข้าวปลอดสารพิษมาอาศัยพ่นนี่แหละครับอาหารเสริมนวัตกรรมสูตรใหม่นี่แหละ ของบริษัทเครดิตซีรีวันนี่แหละครับได้ผลดีครับพี่น้องสนใจก็ลองเบิ้งครับลองติดต่อ ตัวแทนจำหน่ายลองเบิ้ง ครับ ขอเปรียบเทียบตัวอย่างหว่านมือเดียวกัน ผมเป็นคนหว่านให้เพิ่นซ้ำครับ นาใกล้กัน อันนี้เพิ่นบ่ขีดครับ ของผมขีด ของผมใส่ม่านกำลังออกฮวงใกล้สิโคบแล้วครับ อันนี้ยังบ่ทันได้กลมอยู่ครับ คือความสมบูรณ์มันสิแตกต่างกันครับ ความได้การได้กินอาหาร ความเจริญเติบโต สังเกตตัวนี้บ่ได้เขียวสดชื่นคือที่ผมฉีดพ่นครับ อาหารเสริมครับ อันนี้เพิ่นบ่ขีด เพิ่นบ่พ่นคือผมครับ มันก็สิออกจากสีเหลือง ความงามบ่ซ้ำกะครับ ความขวย ความเขียว ความงาม ความเจริญเติบโต ยังบ่ทันได้ใส่ม่านใหญ่คือของผมเลยนะครับเนี่ย หว่านมือเดียวกันเลยครับเนี่ย ผมเป็นคนหว่านให้เพิ่นซ้ำ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างพ่นกับบ่พ่นครับ พ่นอาหารเสริมกับบ่พ่น